ช่องนี้เป็นไงช่องนี้เสนออะไรบ้าง
ช่องนี้ก็บ้ากามอย่างเดียวเลยครับผมมีชื่อ FC ครับขาหื่นครับ เขาชอบมาดูแบบผู้หญิงครับ ที่บอกในช่องอะไรครับ
จริงเราคิดจะเปลี่ยนลุคไหมอะว่าแบบ ไม่มีความหื่นความเจ้าชู้
มีครับผมคิดไปแล้วครับค่อยๆลดลงเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ค่อยๆลดลงแล้วครับ ลดลงแล้วนะ เมื่อก่อนหนักกว่านี้เยอะนะแต่นี้ปีนี้ก็ลดลงแล้วครับแต่ว่าให้มันหักดิบเลยมันก็ไม่ได้พี่มันก็ต้องแบบ ค่อยๆลงมาทีละนิดทีละนิด
จริงมีผู้ใหญ่ติงในเรื่องของความทะลึ่งความทะเลนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยผู้ใหญ่ไม่ว่าเลย เขาแล้วแต่ผมนะพูดจริง เขาแล้วแต่ผม
แต่เราคิดอยากจะลดเอง
อยากจะลดเองครับเพราะว่าคิดว่าอายุ30แล้วครับต้องเบาๆหน่อยครับ เห็นไหมผิดหวังเลยที่ตะก้องผิดหวังเลยเขาไม่อยากให้ผมลดเห็นป่ะเขาผิดหวังเลยเห็นป่ะ
ทำไมถึงคิดว่าอยากจะลดอ่ะ
มันเหนื่อยแล้วบางทีมันก็ เบื่อๆก็มีอะบางทีอะ
หรือเป็นเพราะว่าโดนติโดนติงเยอะ
เพราะว่าเมื่อก่อนอะเราทำไปเต็มที่ไงเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามีใครด่าเราไหมอะไรเงี้ยจนพอมาวันนึงเห็นคนด่าเราเราก็เริ่มแบบอ๋อเราอาจจะเล่นแบบเยอะไปเยอะเลยแต่เมื่อก่อนอะเราไม่เคยมาดูที่ตัวเองเล่นไงทำแค่งานแล้วจบไปอะไรเงี้ยครับจนตอนหลังก็ต้องเอาแบบตามกาลเทศะแล้วแบบว่าใครเล่นได้ผมก็เล่นอะใครที่แบบรู้ว่าเขาไม่ชอบเราก็ไม่ไปเล่นแล้วแต่ว่าถ้าเกิดบางคนที่เขาเล่นได้ หรือเขาชอบเล่น เต็มที่แต่ว่าถ้าเกิดบางคนที่ลุกเป็นนางเอกหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเบาๆดูตามความเหมาะสมครับใช่ครับไม่สเปซสปะแล้วครับ
ไม่สเปซสปาละ มันจะไม่คงคอนเซปต์เราไหมอ่ะ
มันก็ต้องค่อยๆลดลงอ่ะพี่ผมว่าคนก็น่าจะเข้าใจนะค่อยๆลดลงแต่ว่าถ้าเกิดเจอแขกเล่นผมก็เต็มที่นะแต่ถ้าแขกบางคนเขาแบบไม่ได้เล่นเต็มที่ขนาดนั้นอ่ะ เราก็ต้องแบบเบาๆแล้วเอาเฉพาะคนที่เล่นได้